สวัสดีครับพี่น้อง พบกับสายล่าคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็มาปลูกอ้อยพ่อเฒ่าครับผม พ่อตาครับผม มื้อนี้ก็หากับแกล้มนำไปในโตครับผม มื้อนี้เพิ่นมาซอยเขาครับผม นี่ บรรยากาศมันดีครับผม นกมันมาเกาะอยู่ต้นสักนี่ครับ ก็เลยเอามานำ ตอนเช้าๆ มานั่นมีไก่มานำครับผม ไก่นก ไก่ลงมาปาขี้ไถนี่ครับผม แต่ว่าบ่ทันได้ยิงครับพี่น้อง เพิ่นว่าทำดินที่ปลูกอ้อยบ่ ไก่หลายนกก็หลายครับผม มื้อนี้ก็เลยเอาติดรถมานำครับผม นี่ รอเบิ่งครับผม สิได้กับแกล้มยามมื้อแลงจักหน่อยบ่พี่น้อง 18 แก่นคือเก่าครับผม มันๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้ นี่ครับ สิได้จวดยามมื้อแลงบ่ครับผม รอรับชมนำกันครับผม บรรยากาศตรงไฮ่ตรงนาครับผม นี่ ปลูกอ้อยครับผม ทำกันไปครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับผม โอเคครับผม เรียบร้อยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง ได้จวดอยู่ได้ครับพี่น้อง สี่แต้มครับผม นี่ ได้เชฟเพิ่นถอนขนเสร็จเรียบร้อยครับผม เหลือแต่เผาขนแล้วก็ไปเฮ็ดไว้ครับผม ยามกับแกล้มยามมื้อแลงพี่น้อง <laughs> ถอนขนใส่ขี้ก่อนนะพี่น้อง นู่นครับ แป๊บเดียวครับผม ได้มาสี่แต้มแล้วครับ พอแล้วครับผม พอได้ลาบครับผม ยามมื้อแลงครับผม นี่ เดี๋ยวมือฉมังถอนขนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่เผาขนครับพี่น้อง ครับ เฮ็ดกับแกล้มยามมื้อแลงครับผม พอได้จวดอยู่ครับ <laughs> คนมันหมานเนี่ยพี่น้อง หมานแล้วครับผม หาอยู่หากินกันไปครับผมพี่น้อง ได้กับแกล้มยามมื้อแลงครับ ผู้ใดมักอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ให้สายล่าแหน่ครับผม เป็นกำลังใจครับผม หาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับผม มื้อนี้ กันไปครับผม ลาบใส่หัวปลีครับพี่น้อง บางคนก็ลาบใส่กล้วยครับผม บางคนก็ลาบใส่หยวกครับผม หยวกกล้วยครับพี่น้อง มันเฮ็ดได้หลายอย่างครับผม แล้วแต่คนมักครับผม แล้วแต่ ครับ น้ำในสระนี่นะพี่น้อง <laughs> โอเคครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ได้กับแกล้มแล้วครับผม มาเฮ็ดงานนำครับผม ได้กับแกล้มนำยามมื้อแลงครับผม สี่แต้มนี่พอได้ลาบเลยครับผม บรรยากาศดีครับผม บ้านนอกบ้านนาครับผม อยู่กันจังซี่แล้วครับพี่น้อง โอเคครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ให้สายล่าแหน่ครับผม เป็นกำลังใจครับ สี่ตัวครับผม ได้แนวจวดยามมื้อแลงครับผม เมาอีกแล้วครับพี่น้อง เมาอีกแล้ว <laughs> โอเคครับ ไปก่อนแล้วครับผม เชฟกำลังจัดการเอาขี้ออกครับพี่น้อง มื้อหน้าพ้อกันใหม่นะครับ